กราบสวัสดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องช่องบ่าวน้อยเลยเพิ่นเปลี่ยนใหม่พี่น้องเปลี่ยนช่องไอ้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นช่องเป็นช่องบ่าวน้อยเลยพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องมื้อนี้เราก็มาชมเด็กๆล้างเห็ดพี่น้อง
สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องฝากส่องบ่าวหล้าน้อยเด้อพี่น้อง
โดย
ช่องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องทรายเฮาหน่อยเด้อพี่น้องช่องบ่าวน้อยพี่น้อง
แม่ บ่าวน้อย
บ่าวน้อย
บ่าวน้อยพี่น้อง
บ่าวน้อยพี่น้องบางคนก็หาว่าหาช่องบ่เห็นก็เลยเออเปลี่ยนชื่อซะบ่าวน้อยพ่อเนาะพี่น้องเนาะน้องทรายสาวบุไรน้องทรายหลาพี่น้อง
แม่ แม่เป็นพี่ชายของน้องอำเองพี่น้องบ่แม่นอันแฟนน้องอำพี่น้องเห็นว่าหน้าขาวๆใสๆแบบนั้นบ่แม่นสเปคของอันน้องอำพี่น้อง
โดย
สเปคของน้องอ้ำคือแบบ
มีหนวดมีเขาพี่น้อง
<laughs> น่ะทรงโจรว่าติทรงโจรแต่ปล้นจริง
โจรพี่น้องทรงเกาหลี
ช่องเกาหลีว่าซะ
พี่น้องไว้เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเป็นพี่ชายของน้องอามเองพี่น้องอย่าลืมกลับไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้เนาะให้เพิ่นผ่านพันซับไวๆพี่น้อง
โดย โดย
โดย
ไปเบิ่งเด็กๆล้างเฮ็ดพี่น้องน้องอามเอามาฝาก
กำลังล้างเฮ็ด
<laughs> หันหน้ามาแหน่
สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีลูก
สบายดีป้าลุงนะไว้ไว้
สบายดีป่ะลูก
สบายดีนะลูกแคนใจเย็น
น้องแคนสบายดีลูก
ป่ะลูก
ลังล้าง
โดย
น้องแพตตี้สบายดีลูกหล่ะ
เฮ็ด สบายดีลูกค่อย
เฮ้ยเขาจะฉันลงชิมต่อ
น้องแพทคนสวย อยากได้ไหมโทรศัพท์นะลูก
สบายดีป่ะลูก
หันหน้ามา
เนย
หันหน้ามาดูลูกล่ะ
สบายดีป่ะลูก
เออแคบเอา
เน
โอ้ยแคบบ่ทัน
ย น้ำ
เออจังแคบเอา
น้ำหอยสอบ
ผู้ขี่
มีหูขี้หูดากอีก <laughs>
เดี๋ยวเอานั่นนั่นนั่นลูกเด้อ
ล้างให้มันสะอาดเด้อบ่แล้วกินควับๆควับๆเลยนี่
เอาขี้ดินนั่นน่ะ
กินก็กลาง
เดี๋ยวล่างอีกหนังนั่นว่าอืมบ่วุ่นวายดอกจ้าชอบดูคลิปครอบครัวนี้
หันหน้ามาหนึ่งสองสาม
มากจ้ะ
หันหน้ามา
ขอบคุณสาวบัวไลที่ไปถ่ายให้ดู
มื้อเช้าได้กินข้าวกับหยัง
ข้าวหรอเขาก็มี
หาบ่าว
กินข้าวกับหมี่
สาวโบราณ
ยังหลายบ่หมี่บ่
ไป
บ่รู้หรือบ่
คนที่ลำบากจริงๆพอได้กินอยู่
บ่จัก ยังหลายบ่ ยังหลาย
ยังพอได้กิน
น้องบัวลาย
ยังพอได้กิน
ดู
ฝนบ่พรำหัวบ่เมื่อคืนนี่ฝนตก
น้ำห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 ้ำ
บ่ได้ปลาบ่อยู่ตรง
ได้บ่หลายได้สองสามโตเอากระปู
ในฉันตู มาเอาลงพอโต
วุ่นได้ ง่ายกว่า
เด็กๆเก่งไงพี่น้องเอ้ย
สวยอยู่มิมิ
ล้างเห็ดแกงเห็ด
โอ้
ล้างให้มันเกลี้ยงนะ
แหล่เนาะ
ให้ดอกล้างล้างน้ำโดย
ตี
ถ้าเขาคนบ่มักอัน
ชอบไป
ติดตาม
เห็ด
สายเฮ็ด
น้องอำเอามาฝากพี่น้อง อันนี้
เฮ็ดยังนี่
ปูกระปูกับหอยพี่น้อง
เฮ็ดล่างตีนบ่เอาออกเฮ็ดยังนี่
เด็กๆน่ารักทุกคนเลย
หึ
น้ำหมา
เห็ดแดง
น้ำหมา
เพิ่น เมื่อวานนี่ไผไผไปงมหอยนี่
ขนอ
อ๋อ
ขนอไอพี
นั่นลุงเพชรถุงจะจะตี
ว่า
<laughs>
ก็พันก็อะไรวะ
ได้ ได้แนวกินเพลแล้วเด้นี่
ได้ห้อยไปสิต้มเพน
โดย
มันมีอย่าง
อ้าวมีหอยเชอรี่บ่
โดยปล่อย
โดย
อ๋อ
เนี่ยก็ขึ้นผู้องค์ลงองค์ลง
แอตตี้ไปใส่ลูก
ถ้าไปเหี่ยวไปจ้ะ
หอย
เอา เอาบ่หันหน้าไปดอก
เปลี่ยนก้าว
ไว้ไสน่ะ
แหม ไปหลังมือพี่แก
เอ้า
เอาไม่แต่เงินแดกเอาเงินแดกกัน
เออ
โอ้ขาหน้างานกันเลยโอ้ย
<chuckles>
ยัง
อ่า
สีเป็นประจา
ไอ้เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นบอกว่า อ่าเตาก็ให้หา
ไปยังจอดเลย
แนวรองแหน่เนาะเพิ่นก็
จะไปยังก่อน
รองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่มีแผ่นเหล็กรองมีแต่ไม้รองพี่น้อง เลยสิหาแผ่นเหล็กมารองให้เพิ่นสังกะสังกะสี
นี่ทางงาม
ลูกบ่
โดย แต่เก้าอี้ก็มีแล้วพี่น้อง
เก้าอี้มีอันเดียวไฟฟ้า
ตอนนั้นบ่พันแปดนะ
นี่มันข้างนอก
โดย
ไปสิแกงเห็ดนะลูก
เพิ่นก็เฮ็ดห้าง ใหม่พี่น้องหานไว้ถ้วยไว้
นางแพท
ไอ้พะโตกนะพี่น้อง
นางแพท น้องแคนสิแกงน้องแคนเจงเห็ดเป็นแซ่บแซ่บ
เอาไผอ้าวคือได้ไข่น่ะ
ไข่เพิ่นถือไปนำเพิ่นว่าอยากทอดไข่ น้องนั้นเอาไว้ก่อนลูกเอาไว้ก่อนสบายดีเพิ่นไว้ลูก
อะไรคือไข่ นะ มึงไปไข่ออกไปแจ๊กเหรอ
น้องมือ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่ว่า
กินทอดไข่บ่แค่นี้
ตอนนี้เนาะ ลูกผู้ข้ากำลังเพิ่นว่าสิแกงเฮ็ด
ต้องขี่รถ ไปหา
เฮ็ดอัน
เฮ็ดหนางัวเฮ็ดน้ำหมาเฮ็ดธรรมศ
น้องอ้ำเพิ่นมาฝากกับเฮ็ด
โดย
าสตร์
บัวไล สาวบัวไลเพิ่นที่ได้เอามาฝากผู้ขาในครอบครัวผู้ขาแล้วก็
เฮ็ดกับงามงามอีสวย
ไปบ่ไปหา
เฮ็ดก็งามงาม
ไปโดยเราอยากไป
ไปบ่ ไปบ่
โดย
โอ้ย
เออลงเมื่อหรือเมื่อพร้อมป้าป้าจะพาไป
เบิ่งพ่อไว้ให้
โดยไปเรียนน้ำอีกไปเรียนน้ำหนององุ่นเรือ
บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น
บ่ลิ้นบ่ลิ้นลูกบ่
บ่เล่น
ไปเรียนน้ำหนององุ่น
ลิ้นได้เพิ่นให้ได้ลูกล่ะ
เอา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 
ตอนนี้ก็กำลังล้างเพิ่นว่าสิทำกับข้าว
ทางขวานไปหน้าไอ้ เนาะ
เห็นเห็ดงาม <coughs> เห็ดงามอย่าดื้อลูก
อีมวยไปหากับ
เหลือหนึ่งสองสามมือเหลือสามดอก
อืม ทำ
ล้างใส่เอื้อยให้แล้ว
ละ
แล้ว
ยังล้างเอาเบิด
เหลือช่องดอกหนึ่ง
เด้ออันนี้เป็นเห็ดไข่เนาะพี่น้อง
ผู้
ครอบครัว
อีกแล้วมันไป
แม่นบ่
อุ่นเนาะ
เลย
ตามถอด
น่ารัก
ตามถอดมันเอาอย่างไว้พายของโดดน้ำห้องไหลมันไหลกลาย
ชื่นชม ครอบครัว
พายผู้ขาก็ขาดแล้ว <laughs> พี่น้องฝนตกดูก็ท้อผู้ป้านก็เมื่อยผู้ขาก็
เลย
ไปเด้อพอ
จักสิเอาพายใดพายยาแต่ว่าก็บ่แม่นว่านั่นดอกหน้าก็เพิ่นบ่ทันได้ปั้นให้แต่ปั้นกันก็ได้บ่หลายเนาะก็ป้านพอได้ว่าให้ลูกมันตึกแหใส่มองพอได้เลี้ยงลูก
เอาในแม่ขู่นะลูกเหรอ
บัดบ่มีอยู่มีกินแล้วก็ได้ลงไปสอน
สามมื้อเลยก็ยาก็
ตึกแห บัดฮอดหน้าแล้งแล้วโบกพายก็ได้
มีหน้า
บ่มีน้ำบ่มีแหล่งหากินก็ผู้ขาก็ว่าอยากได้พายแหน่พายน้อยพอได้ให้ลูก
โอ้ยผีมันอยู่
ตึกกิน
เพิ่นจักได้ฝายพี่น้องแต่
ปลา
ถ้าสิให้รถมายามนี้มันก็มาบ่ได้ดอกพี่น้องคำเฮ็ดก็พู้นแหละ
ตายเพื่อได้ใช้ก้อนจิลี
ตกแลงยามแลง
ตา
เอาเสร็จยังลูกสิตามแจว
ถ้าสิลงหนองหมู่ก็ผู้ขาก็บ่กล้าไปลงเพราะว่าลูกหลายลางเทื่อหามาบ่ท่องบ่ทันผู้ขาก็ได้ก็พอได้ว่าจอบปลาในหนอง
แม่น มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้พ่อลูกหกเว้าดังๆแหน่เพิ่นว่าเบิดดังได้ส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยอย่าถือสาเพิ่นเว้าดังสำนี้
<laughs>
โดย
พ่อน้ำลูกน้ำเต้ากับซ้ำนี่แหล้วพี่น้อง
เออ
โดย
เพิ่นคนเว้าบ่ดังแหน่พี่น้องเอ้ย
คนเว้าบ่ดัง
โดย
ไข่
ผู้ขาได้เว้าส่ำนี้ดังกว่านี้ผู้ผู้ขาก็เว้าบ่เป็น
<laughs>
แม่
ดีมุกดีใจหลายๆที่พ่อแม่พี่น้องได้มาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ขา
พอแล้ว นี่งามแล้ว
โดย
สร้างครอบครัวให้ผู้ขาใหม่
เรียบร้อยพี่น้องล้างเห็ด
ผู้ขาก็
หน่อยบ่แม่น
ล้างอีก
ภูมิใจในชีวิต
สองน้ำสามน้ำ
ทางท้องน้ำอีกอ่ะ
ในชาติ
ทางนั้นนั่นตำอีหยังพี่น้อง
จักเฮ็ดอิหยังอันนั้นน่ะ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เฮ็ดเอื้อยล่างเฮ็ดแล้วสิตำบักเพชรให้ได้ทางนั้นน่ะ
โดยเอาไว้ก่อนลูก
เป็นเวียกอยู่
เบิ่งนี่มันถือบ่
เฮ็ดก็เฮาก็ได้ล้างสองน้ำสามน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ล้างหลายน้ำบ่ได้
เพิ่นมีขี้ดิน
กินน่ะมันหัด
โดย
ตอนนี้เพิ่นกำลังช่วยลูกเพิ่นทำกับข้าวอยู่ผู้เป็นแม่
อีแม่แม่แม่
เด็กขยัน
โดย
เอ้าผู้น้อยก็อยากเฮ็ดนำผู้น้อยก็
โดย
เอาๆๆๆๆ
อายบัดนี้เอาไปใส่หม้อลูกหล่ะระวังตกเด้อใส่หม้อไป
เพิ่นอ้าย
เต็มบ่น้ำสางนั่น
ใส่หม้อไปไป
มันก็แตกหมดละ
เต็มเบิด
ตอนนั้นก็ตกใจ
มันมีขี้ดินแน่
ฝนตกแบบมันขี้ดินกระเด็นใส่ไอ้
โดย
เห็ดเลยล้างยาก
โอ้ยเอาโตใครใส่
หิวข้าวได้น้องแคนเลย
น่ะ
หิวข้าวเฮ็ดกินให้ป้ากินเลยลูก
ว่าหิวข้าว ทำกับข้าวให้ป้ากินเด้อ
ฮัลโหล
ทอดไข่ดิ
เบิดสุผู้สุคน
มามามาจะหน่อยเมื่อป้าได้นี่
โดย
มาเพื่อนรู้จักรู้จัก
หูจักหน้าโน่บ่นาคุณโน่นะ
ออกมาสุดเลย
บ้านนาบ่อน้อยสุด ออกมา
ไปได้ไหมปะติ๋วหิวข้าว
ทางน้องเขียนสิ
กินยัง
ทอดไข่ให้ป้าหน่อยลูก
มาไข่เหรอ
เออทอดไข่
โดยโดย
ไข่นะ
เออ
ไปได้ทอดไข่นะ
ไข่ดาวเลย เอาไข่ดาวบ่ เอาเครื่องอย่าง
โดย ไปลูกทำกับข้าวไว้
ใช่ลูก นี่บ่
อืม
คนเก่ง
ไข่นะ ติดไข่ให้ลูก
ติดไข่ก่อน
โอ้ไข่สิตกแตกใช่ลูก
จ้า
ไข่สิตกแตกลูก
รอดมันมีหันค่ะ
นั่นแน่
มีห่านค่าแล้วจังโทรหา
หัวห้อง
แล้วเร็วๆเขาบอกแล้ว
จ้า
เอากระบวงตักเอา
เอา ไหนไหน
แขนล่างเลยแขนล่าง
โอเคนะยามันลูกอ่ะ
เอาลงตับจำไข่นะเอาลงมาไว้
คลิปนี้ก็สมาพักควรแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงบ่แซ่บแล้ว
สิได้จากพี่น้องไป
นี่
อย่าลืม
พ้อกันคลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องเบาหน่อยในเด้อพี่
อย่าลืม
เอาไข่
น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคน
สวัสดีป่าลุ ง
ตอนนี้ก็กำลังสิทำกับข้าว
เฮ็ดกับข้าวแกงเฮ็ดพี่น้อง โดย
แกงเห็ดทอดไข่
แกงเห็ดทอดไข่ โอเคไป
โดย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยในเด้อพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี
สบายด
น้อง
ี
ใส่บ่หาเห็ด